รถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ครับ ปี 2010 สีสันรอบคันผมให้ 80-90%เลยนะครับ เครื่อง 2.7 เบนซินเดิมโรงงานนะครับ ใช้น้ำมันล้วน รอบตัวสวยเงางามครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ ภาษี 68 ประมาณนี้ครับ ขาวๆใสๆเลย แม็กโตโยต้านะครับ ยางโอตานิปี 23 ภายในเบาะผ้าครับ สวยสะอาด เกียร์ธรรมดาครับ วิทยุจอ Android ระบบแอร์มินิบัสนะครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันครับ มีรีโมทปรับเปลี่ยนได้ด้วย ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายเป็นประตูดูดนะครับ เบาะสี่แถวอยู่ครบครับ แอร์มินิบัสประมาณนี้ครับ มีรีโมทปรับเปลี่ยนได้ด้วย นี่ ประตูเป็นประตูดูดนะครับ ปิดเบาๆดูดกึ๊บเลยครับ ทันที รอบตัวสวยครับ ทรงดีครับ รถขับขี่ดีครับ ช่วงล่างดี ขับนิ่มๆ นุ่มๆ เลย ประมาณนี้ครับ รอบตัว ทางใครสายใครมาเอาไปครับ ขับใช้งานสบายกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ขึ้นลงปกติ ครับ อยู่จอ Android แอร์เย็นมากครับ แอร์มินิบัสเร่งเครื่องชม เครื่องนิ่มๆเงียบๆครับเบาะหน้ามีขาดนิดหน่อย รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยครับผมว่าสวิตโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย หล่อๆครับ ขับดีมาก